สวัสดีครับ ผมร้านโกโก้มิวสิกนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมีของเล่นใหม่นะครับผม มันคือไฟติดผับนะครับ อ่า แล้วแสงมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม อ่า ดูนะครับ กลางคืนมันจะแรงกว่านี้นะครับผม อันนี้ผมเปิดกลางวันนะครับ อ่า นี่นะครับ เป็นของบริษัท บี บี เอส นะครับ เราสามารถเลือกโปรแกรมได้หมดเลยนะครับ อ่า อันนี้คือ strobe นะครับ strobe ของหัว beam เอ้ยหัวนี่นะครับ หัวไฟนะครับ อ่า มีหลายเมนูนะครับ เลเซอร์อย่างเดียวก็มีนะครับผม อ่า ข้างบนเลเซอร์นะครับ ดูนะครับ แล้วก็อันนี้สีขาวอย่างเดียวนะครับ ผมให้มันวิ่งไปนะครับ เอาดูไฟข้างบนนะครับ นี่ อ่า อันนี้สีน้ำเงินนะครับ เราสามารถตั้งเองได้ตั้งตาม sound ได้นะครับมาดูนี่นะครับ นี่ อ่า หมุนจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้ สามพันสามร้อย บาทรวมจัดส่งนะครับ อ่า เราเลือกเล่นเองได้นะครับ ง่ายดีนะครับ ผมว่านะครับ เปิด auto ก็ได้นะครับ อ่า นี่นะครับ เปิดให้มันวิ่งเองก็ได้นะครับ ผมแล้วแต่นะครับ สไตล์แบบนี้เลยนะครับ เหมือนแบบในผับ feel feel เลยนะครับ อ่า คือว่าไม่ต้องแต่งอะไรมากนะครับ เปิด auto ไปเลยนะครับ หรือท่านใดเก่งแล้วก็เอาเข้าบอร์ดได้นะครับ แต่ผมต่อเข้าบอร์ดไม่เป็นนะครับ อ่า ผมเลยเปิด auto นะครับ ก็ฝากร้านโกโก้มิวสิกหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับมีรีโมทมาให้นะครับ สามพันสามร้อย บาทนะครับ รวมจัดส่งนะครับ ท่านใดสนใจทักมานะครับ ผมอ่ามาดูใกล้ๆนะครับ เป็น LED เลเซอร์บวกกันหมดเลยนะครับ เป็น beam อยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับ อ่า ซึ่งเหมาะกับในผับนะครับ ตัวนี้นะครับผม ผมไม่อยากรีวิวเยอะนะครับ เดี๋ยวกล้องผมจะเสียนะครับ เนื่องจากโดนเลเซอร์นะครับผม ฝากร้านโกโก้มิวสิกด้วยนะครับ สวัสดีครับ